สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหาธุรกิจที่ลงทุนครั้งเดียวจบ แต่รายได้เข้าไม่หยุดบ้างคะ วันนี้เรามีตัวช่วยเด็ดๆมาแนะนำค่ะ นี่เลย ตู้กาแฟหยอดเหรียญออนไลน์ รุ่น my star แต่จะบอกว่าไม่ใช่แค่ตู้ขายกาแฟธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะไม่ต้องชงเอง ไม่ต้องมีคนขาย ลูกค้ากดเอง จ่ายเงินเองผ่าน QR code ได้เลย ง่ายมาก และที่ว้าวกว่านั้น นอกจากขายกาแฟแล้ว ยังเป็นตู้สารพัดประโยชน์ เติมเงินมือถือ จ่ายบิล โอนเงินธนาคาร ครบเครื่องเรื่องบริการจริง ๆ ค่ะ และที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือ มีจอใหญ่ 10 นิ้ว แถมมีระบบแจ้งเตือนครบ ทั้งน้ำ ผงกาแฟ แก้ว และยังมีเมนูหลากหลาย ถูกใจทุกคน ตู้เดียวมีครบทุกเมนูยอดนิยม ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่รสชาติเข้มข้น ช่วยเติมพลัง โกโก้ หอมหวานละมุนละไม ช่วยให้ผ่อนคลาย และชาเขียวที่สดชื่นและดีต่อสุขภาพ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าแน่นอนค่ะ สามารถเช็คยอดขายย้อนหลังได้ รู้พิกัดเครื่องแบบเรียลไทม์ได้ บริหารจัดการง่าย ระบบออนไลน์ ช่วยให้คุณสามารถดูแลตู้ได้จากที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่ตู้ทุกวัน โอ้โห มันเหมาะมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวางในตลาด หอพัก ปั๊ม หรือหน้าร้านต่างๆ ที่คนพลุกพล่าน เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังมองหาธุรกิจที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่ ที่ไม่มีเวลา ไม่ต้องจ้างคน ไม่ต้องเปิดร้าน ไม่ต้องสต็อกสินค้า นี่คือคำตอบเลยค่ะ ยิ่งวางในทำเลดีๆ คนเยอะๆ บอกเลยว่าขายดี และคืนทุนไวแน่นอนค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาโอกาสทำธุรกิจเล็ก ๆ ที่มีอนาคตไกลๆ และสามารถสร้างรายได้ได้ตลอดเวลา ตู้กาแฟหยอดเหรียญออนไลน์รุ่น my star คือคำตอบที่ใช่ที่สุดค่ะ